โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแกะพัสดุนะคะ มาจากร้านนี่อะตอมนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าพี่สั่งสกุชชี่อะไรไปเนาะ ขออนุญาตตัดเป็นใต้ตูดแทนนะคะ ขี้เกียจตัดข้างบนนะทุกคน เพราะว่า <laughs> ขี้เกียจเลยอีกหลายท่อนเลยนะ มา เดี๋ยวขอปรับสีลงมาหน่อย ไอ้ความสว่างแล้วค่อยไปปรับในแอปมันนะทุกคน มาดูกันนะคะว่าพี่สั่งอะไรไปเนาะ โอเค ไม่หรอก คือแกะด้านบนอะแล้วของมันเต็มไงเราก็กลัวจะโดนสกุชชี่แหละ ก็เลยแบบต้องแกะด้านล่างแทนนะคะ นี่ ของที่สั่งไปนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย รอบนี้ก็จะมีแต่ของแท้เกือบทั้งหมดเลยนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นของแถมนะนี่ นี่จะเป็นน้องอันนี้น่ารักมากเลย อันนี้น้องไม่ใช่สกุชชี่นะ แล้วก็จะมีพวกนี้ที่มานะ นี่ให้ดูคร่าวๆนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเขาจะให้ดูคร่าวๆนะว่าเขาสั่งอะไรมาบ้างละกัน อันนี้นะคะจะเป็นของเรื่อยๆนะ นี่ อันนี้เขาจะไม่ได้ของอะไร เดี๋ยวต้องถามน้องที่ส่งมาให้อีกทีนึงนะ ลืม แล้วก็จะมีซาลาเปานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของแท้นะ มันมีลายเส้นอยู่ข้างล่างนะคะ เราก็เลยรู้ว่าของแท้ อย่างเจ้าตัวนี้น่าจะเป็นของอะไรไม่รู้ต้องถามนะคะ <laughs> เพราะบางตัวเราก็ไม่ค่อยแน่ใจนะทุกคน นี่ก็จะมีเป็นคิตตี้นะ ของแท้นะ มีลายเส้น บางตัวก็คือมีแพ็กเกจมา บางตัวก็ไม่มีมานะคะ นี่ อันนี้ก็จะมีตำหนินะคะ โอเค ก็จะมีพวกนี้มาด้วยนะคะ จะมีอันนี้ ก็มีน้องหมามานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเอแคร์ใช่ไหมก็มาด้วยนะ ของก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็จะมีเป็นสกุชี่อันนี้ เป็นโลแบบนี้นะ ไม่รู้ ไม่มั่นใจว่าใช่ของแท้หรือเปล่านะคะ แต่ราคาที่ได้มาก็ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็จะเป็นมินเนี่ยนนะคะ เป็นน้องหนูนะ แล้วก็จะมีเป็นโดนัทของตัวนี้นี่ เป็นแบรนด์ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีซาลาเปาอันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าของอะไรนะคะ นี่ก็ของแท้ แล้วก็มีเป็นปังแผ่นแบบนี้มานะคะ แล้วก็จะมีเป็นของคาเฟ่ดีเอ็นมานะ นี่ มีมาก็ประมาณ 1 2 3 4 เดี๋ยวแป๊บนึง มีมาประมาณ 8 ชิ้นนะคะ น้องมีตำหนิทุกชิ้นเลยนะ แล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้ก็มีมา โอเค ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย